ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC สุขุสุคนนะครับ เอามื้อนี้นะครับแอดก็อยู่ที่เก่าที่เดิม ครับตากแดดอุ่นๆก่อนพี่น้อง FC ครับรับวิตามินจากแสงแดดสักก่อนนะครับยามมื้อเช้านะครับ หนาวแห้งครับพี่น้อง บ่หนาวเท่ามื้อวานดอกมื้อวานนี่ ปานอยู่เมืองนอกนะครับไอหมอก ความเย็นเนาะครับเนาะ เมื่อวานนี่ตั้งตัวบ่ทันเลยมันอากาศเย็นแห้งมื้อนี้ก็ตื่นสายๆเนาะครับเนาะเพราะว่า แอดนอนดึกเมื่อคืนนะครับคุยกับอาจารย์ อยู่ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับพี่น้องซี่ โอ้เพิ่นน้ำตาออกเลยพี่น้องนะครับดีใจแห้งนะครับเพิ่นย้านเลขเพิ่นหลุด ครับย้านพี่น้องเฮาอกหักย้านพี่น้องเฮาผิดหวังครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ แอดก็คุยกับ อาจารย์เพิ่นเนาะครับเนาะ เรื่องที่แอดจะ เป็นเจ้าภาพในงานบุญนะครับพระราชทานนะครับ เพลิงศพนะครับท่านพระครู วิสุทธิอาจารย์คุณนะครับเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ของแอดนะครับ ครับแอดเป็นลูกศิษย์ของเพิ่นรุ่นที่2นะครับเนาะ ครับแอดก็จะเดิน ทางไปวัดนะครับไปเฮ็ด ไปซอยงานนะครับพี่น้องซี่ ตามกำลังของเฮานะครับ ครับ ซอยงานแดก็จะปลีกตัวออกไป เดินสาย ทำคลิปแน่ทำบุญแน่เนาะครับพี่น้องซี่ ครับมื้อนี้แนวทางของท่านอาจารย์นะครับ ยังพันให้พี่น้องเข้าใส่ใจนะครับเพราะว่าเป็นเลข สับขาหลอกนะครับพี่น้อง FC บ่ได้สับขาหลอกพี่น้อง FC เฮาเด้ ครับ สับขาหลอกฟังพุ่นล่ะพี่น้อง FC ทางกวางพุ่นล่ะ เอามื้อนี้นะครับแอดจะลงแนวทาง เฉพาะเลข ชุดนะครับชุดวินนะครับชุดวินสับขาหลอกนะครับ เอาพี่น้อง FC ท่านใดที่เคยติดตามนะครับเนาะก็จะรู้ดีนะครับ เพราะว่า ถ้าเปิดเผยมาแล้วนะครับว่าเป็นผลดีต่อพี่น้องเฮานะครับ ตัวเลขมีโอกาสหลุดเนาะครับเนาะ ก็คือแนวทาง ตำลาวคือเก่านะครับพี่น้อง FC ครับมื้อนี้นะครับ <coughs> หลังจากนี้แล้วนะครับแอดก็จะเดินทางเข้าไปวัดนะครับไป เริ่มต้นไป ซอยงานนะครับเนาะซอยงาน ครับต้องขออนุญาตนำเพราะว่าแต่งตัวบ่เรียบร้อยปานใดพี่น้องซี่ยังอยู่ในชุดค่าชุด ผ้าพันคออยู่นะครับเพราะมันหนาว ครับกำลังนั่งรับเอาแสงแดดอยู่ ครับแนวทางมื้อนี้ครับพี่น้องซี่ ครับแอดจะเขียนแล้วคุยกับพี่กับน้องเข้าไปเลยนะครับต่างได้อยู่กับบรรยากาศอุ่นๆนะครับของแอดเนาะพี่น้องซี่ โอ้ดีใจนำพี่นำน้องเฮานะครับ ดีใจแฮงนะครับอาจารย์ก็ ลุ้นจน น้ำตาออกพุ่นล่ะพี่น้อง FC ตัวเลขของท่านอาจารย์เนาะครับเนาะ ลุ้นจนน้ำตาออกเพราะว่าเพิ่น ฟันนะครับวิ่ง4ตัวเดียวนะครับ ให้พี่น้องเฮาสายวิ่งสายหลุดนะครับจุดจับคู่ก็มี45 46 47นะครับเนาะแล้วก็มี41 42มีแค่นั้นนะครับพี่น้อง FC ครับ <coughs> ครับรอบนี้นะครับสิมาตัวใดนะครับ งวดวันพุธนะครับ วันพุธที่8นะครับเนาะ เดือนมกราคมนะครับเดือน1นะครับ ปี2568ครับเพิ่นสิเป็นเจ้าภาพร่วมกับแอดนะครับ ซอยในงานนะครับเพราะว่าสิเป็น ทางกำลังทรัพย์นะครับพี่น้อง FC ครับ ครับเพิ่นว่าเพิ่นสิเดินทางมานะครับ เอาผู้ใดอยากเห็นตัวเป็นๆเนาะครับเนาะจงค่อยมาเบิ่งมาชมมา นั่นนะครับแอดจะเชิญเพิ่นมา แต่ว่าเพิ่นสิมาบ่มาก็ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์เนาะครับเนาะเพิ่นบอกวางสั่นนะครับวันที่27นะครับ เริ่มงานนะครับ พระราชทานเพลิงนะครับของพระครูนะครับ ครับที่แน่ๆที่หลักๆนะครับจะเชิญชวนพี่น้องเฮานะครับ ทำบุญลงท่านนะครับพี่น้องที่ ครับสิเฮ็ดลงท่านอีหยังนะครับอยากให้ปรึกษาพี่น้องเฮาอยู่ ครับว่าเอาลงท่านอีหยังเป็นน้ำดื่มบ่หรือว่าเป็นเครื่องดื่ม หรือว่าอันใดที่มันเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่เพิ่นมา ร่วมในงานบุญเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องก็ ให้คำปรึกษากับแอดนำก็ได้เด้อครับเด้อ เอาเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจะลอกลง ใส่ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมไปนำกันนะครับ ชุดวินนะครับเอาเริ่มต้นเนาะครับเนาะ ชุดวินตำลาวนะครับ ครับ อ.เวียงจันทน์นะครับ มาแล้วนะครับพี่น้องซี่ เอาเริ่มอุ่นแล้วนะครับถือเสียงแดด <laughs> ชุดวินนะครับ อย่าเพิ่งใส่ใจได้พี่น้องซี่นะครับท่านอาจารย์บอกว่าอย่าเพิ่งใส่ใจนะครับกับตัวเลขนะครับเนาะ ให้พี่น้องเขาเบิ่งเป็น วิเคราะห์เบิ่งเอานะครับพี่น้อง ครับเพิ่นว่ามีตัวเจงตัวเด่น ตัวหนึ่งนะครับอยู่ในภายในเลขหาตัวนะครับเนาะ ครับ <coughs> มี6นะครับพี่น้องดูสิ มี0นะครับเนาะ มี1นะครับ มี9นะครับพี่น้องดูสิ มี4นะครับ ตัวเลข5ตัวนะครับพี่น้องที่อาจารย์บอกว่า สิมีตัวนำเทียมอยู่ตัวเดียวนะครับตัวเก่งนะครับพี่น้องที่ ครับแนวทางรอบนี้ก็ให้ ที่เพิ่นให้ลงเนาะครับเนาะเพราะว่าเป็นการ ย่างเชิงนะครับทางกองสะก้อนนะครับทางกองฟัง ทางคุณนะครับพี่น้องที่ว่าเพิ่นจะ เดินตัวใดเนาะครับเนาะพี่น้องเฮาก็จังค่อย รอติดตามกันไปนะครับพี่น้องที่ ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์นะครับ อ.เวียงจันทน์นะครับที่ส่งตัวเลข แนวทางนะครับชุดวินนะครับมาให้พี่น้อง FC ทั่วโลกเฮานะครับ ได้เอาไปเบิ่งให้เป็นความบันเทิงซะก่อนนะครับเพิ่นว่าจั่งซั่น <laughs> เอาเบิ่งม่วนๆไปก่อนนะครับเพิ่นว่าจั่งซั่น ให้ชมไปแบบม่วนๆเจริญหูเจริญตาไปก่อน ครับก็ ตัวเลขของแอด กับบ่เขาได้พี่น้องซี่เขาตาของท่านอาจารย์นอเวียงจันทน์นะครับแต่ว่าของแอดก็วิ่ง6กับ5นะครับก็เขาตัวเลขวิ่ง เอาให้ท่านอาจารย์นะครับอเวียงจันทน์ เปลี่ยนพระเอก สะก่อนนะครับพี่น้องซี่ ของเพิ่นกำลังมาแรงนะครับเนาะ เอาเตรียมตัวแคปหน้าจอครับ ครับสนใจเข้ากลุ่มนะครับเพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับ093นะครับ ที่อยากให้พี่น้องเฮาเข้ากลุ่มนะครับ พี่น้อง ก็คือว่าบางทีมาบ่ตรงเวลา บางทีมื้อก็มาค่ำนะครับ 18 นาฬิกานะครับ แอดก็เลยบ่ได้ไลฟ์สดให้พี่ให้น้องเฮา เพราะว่าเมื่อวานก็เดินทางไปทำบุญนะครับ มาฮอดก็ค่ำมืดนะครับ เอา ผู้ใด <coughs> อย่าเลื่อนคลิปผ่านเด้อพี่น้องเอฟซีครับ บ่เข้าใจในตัวเลขเด้อนะครับ สนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะครับ 093 570 5677 นะครับ เบอร์ไลน์นะครับ พี่น้องเอฟซี ครับ หลังจากนี้แอดก็จะขอตัวนะครับ ไปซอยงานอยู่วัดเนาะครับเนาะ ครับ ผักที่แอดปลูกไว้หลายๆ เนาะครับเนาะ หมากฮุ่งนะครับ เอิ้นหมากฮุ่งทางภาคอีสานเนาะครับ มะละกอ ครับ แอดจะเอาไปซอยในงานของพระครูนะครับ <coughs> ครับ เอาไปให้แม่ครัวเพิ่นไว้ตัดตำสู่แขกไปไทมากินเนาะครับเนาะ เอามาแคปหน้าจอบัดพี่น้องสิครับ มาเบิ่งแนวทาง มาชมแนวทาง เอาพี่น้องเอฟซี วันพุธที่ 8 นะครับ เดือนมกราคม 2568 ชุดวินตำลาวนะครับ อ.เวียงจันทน์นะครับ ครับ เป็นเลขสับขาหลอกนะครับ พี่น้องเอฟซีครับ มีตัวเก่งๆ อยู่ตัวเดียวนะครับ ท่านอาจารย์เพิ่นบอกว่าจั่งซั้นเนาะครับเนาะ จั่งค่อยรอติดตามกันไปอีกนะครับ สาเหตุที่เฮ็ดแบบนี้เนาะครับเนาะ เพื่อป้องกันเลขหลุดนะครับ พี่น้องเอฟซี ให้พี่น้องเฮาเข้าใจไปตามนั้นเนาะครับเนาะ ครับ สนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะครับ กับเบอร์ไลน์ของแอดนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ ชุดวินนะครับ มี 6 มี 0 มี 1 มี 9 มี 4 ครับ พี่น้องเอฟซี เอาพี่น้องนะครับ แคปหน้าจอแล้ว แอดก็จะขอตัวอาบน้ำนะครับเนาะ เพื่อเดินทางเข้าไปซอยงานนะครับ อยู่ทางวัดนะครับ พี่น้องเอฟซี เอาให้พี่น้องเฮาสู่คู่สู่คนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ครับ อยู่กับแอดจะบ่ทำให้พี่น้องเฮาผิดหวังนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ